ตอนนี้กำลังทำอะไรเร็ว
Castor oil massage.
มันจะช่วยในเรื่องของการดีท็อกซ์มดลูกไปนวดไปสักพักให้น้ำมันมันเข้าที่ แล้วก็ผ้า cotton ลินินมาโปะ จีนจะหน้าตาเป็นแบบนี้ หาซื้อได้ที่สวีเดนอันนี้เป็น castor oil ที่ใช้ในการทำ castor oil pack โดยเฉพาะ อันนี้เป็น wheat pillow ที่มีพวกเหมือนแบบ ถ้าคนปวดประจำเดือนก็จะใช้ได้ อันนี้ก็คือเอาไปไมโครเวฟ จะมีธัญพืชเมล็ดพืชอยู่ข้างใน เอาไปอุ่นใส่ไมโครเวฟ เดี๋ยวก่อนจะไปนอนก็ต้องกินน้ำขิงทำให้เรานอนหลับสบาย แล้วก็ช่วยเรื่องเลือดลมไหลเวียน เพราะว่า มัน ทุกอย่างในร่างกายมันต้องสัมพันธ์กันหมดอะเรายังไม่ได้ทำก็จริงใช่ไหมอยากจะเตรียมตัวทุกอย่างให้มันดีที่สุด เราจะได้ไม่ต้องเสียใจภายหลังว่าเรา น่าจะทำมันนู้นเนาะเราน่าจะทำมันนี้เนาะอะไรเงี้ยอะไรที่เราทำได้ตอนนี้เราก็ทำเลย ก็ไม่มีอะไรเสียหายถึงลูกยังไม่มา แต่สุขภาพเราดีแน่นอน เพราะว่าเรากินของบำรุงทำอะไรบำรุงร่างกายมันก็คือเป็นการดูแลตัวเองอย่างหนึ่ง What about that again? Can you repeat? Sorry.
I will send a referral for you. But it's important to rule out that you have any other things that disturbs your hormonal levels before you get pregnant.
Yeah.
Are you with me?
Yes.
Yeah.
I understand.
So
But like, how can we fix it if the result come out that I actually have the high prolactin?
Then you start with the medication.
เมื่อกี้เพิ่งได้คุยกับหมอ รู้สึกว่าเราจะร้องไห้คือไม่ไหวแล้ว คือคลินิกแรกที่เราไปอ่ะเขาไม่ได้ตรวจร่างกายเราละเอียดขนาดนี้อ่ะเหมือนที่เราย้ายมาอยู่ที่เนี่ยตอนแรกที่เราเคยรู้มาว่าเรา CPOS ใช่ไหมพอมาตรวจอีกทีนึงอ่ะกลายเป็นว่าแบบ ทำให้เราคิดว่าเราน่าจะมาที่คลินิกเนี้ยตั้งแต่ปีที่แล้วเลยเราตอนนี้เราอาจจะท้องไปแล้วก็ได้เพราะที่นี่เขาละเอียดมากเลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีฮอร์โมนตัวนี้อยู่อ่ะเราไม่สามารถที่จะฉีดยาได้ เพราะว่ามันฉีดยาไปแล้วไข่มันก็ไม่ขึ้น เพราะว่ามันเป็นฮอร์โมนน้ำนมไงมันก็จะไปขัดขวางการตกไข่อะไรต่างๆ ใช่ไหมล่ะ โอ้ ถือว่าเหนื่อยมากเลยทุกคน <sighs> การทำอะไรอย่างนี้มันไม่ง่ายเลยนะ อันนี้เป็นหนังสือยินยอมนะคะ เวลาทำเด็กหลอดแก้วเนี่ยเขาก็จะมี ตัวเลือกให้เราว่าต้องเป็นไข่เราสเปิร์มเรียวเท่านั้นถึงจะใส่กลับเข้าไปได้ ไข่คนอื่นสเปิร์มคนอื่นไม่สามารถใส่ได้นะคะ ประมาณนี้ ได้รับหนังสือจาก Capio Senioran Radiology ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับ การใช้แสงทำMRT หรือ MRI scan ค่าสแกนสมอง 200 โครน Frikort gäller อ๋อ เรามี frikort อยู่ก็ไม่ต้องจ่าย MR scan ต้องนอนนิ่ง ๆ อยู่ประมาณ 30-45 นาที เลยเถิดเลย อยากมีลูกไปสแกนสมองไปทั่ว ปะ โรงพยาบาลหรืออะไรเนี่ย ดูดิ ไหนแล้วอยู่ข้างในแล้ว นี่ห้องสแกน Shit real shit ก็ <laughs> เสร็จจากการตรวจ MRT สแกนแล้วนะโอ้ยรู้สึกว่าทำได้ไงอ่ะ ก็คือเข้าไปถึงก็เปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วเราไม่รู้เลยว่าจะมีการฉีดยาอะไรเกิดขึ้นเว้ย คือมันแบบว่าเขาให้เอาเข็มอะค้างไว้ที่แขนใช่ปะแล้วก็ให้ฉีดอะไรไม่รู้อะเพื่อที่จะไป หาส่วนของสมองที่เขาต้องการดูโดยเฉพาะเว้ยเออใช้เวลาอยู่ประมาณ 20 นาทีเนาะเรียวเนาะก่อนที่เรามาเราก็ได้รู้แล้วใช่ไหมว่าเออแบบมันจะเสียงดังนะ มันจะนู่นนี่นั่นมันจะรู้สึกอึดอัดนะ แต่เราก็เลย แบบค่อนข้างที่จะกังวลว่าเออไปอยู่ในเครื่อง MRT MRI scan อ่ะ มันจะทำให้เรากลัวหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ปะเข้าไปถึงแบบทุกคนมันเป็นการแบบมันยากมากเลยนะหนึ่งแหละ เรากลัวเข็มใช่ปะแต่เข็มมาเจาะอยู่ที่แขนฝั่งนี้ สองคือว่าคือคุณห้ามขยับเลย แล้วก็เราก็ไม่รู้ไงว่าแบบเออกลืนน้ำลายนี่ถือว่าขยับปะวะอะไรเงี้ยหรือแบบเออหรือกูขยับไปยังวะหรือแบบกระดิกนิ้วกระดิกนิ้วคือขยับไหมวะคือแบบโอเคนะคะ ถือว่าเป็นการแบบทำ MRI สแกนสมองครั้งแรก เปิดโลกมากแค่อยากมีลูกทำไมต้องถึงขั้นนี้ด้วยไม่เข้าใจเลย ก็เดี๋ยวเราค่อยมา บอกผล ตอนต่อไป เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยค่ะ วันนี้เราได้รับหนังสือจาก Capio Senioran นะ ที่เราไปสแกนสมองทำ MRI เมื่อคราวที่แล้วMRI เมื่อคราวที่แล้วนะ ก็ผลปรากฏว่าต่อมใต้สมองที่ไปสแกนเมื่อคราวที่แล้วเนี่ย ไม่มีอะไรผิดปกติ แต่เนื่องจากว่าฮอร์โมนโปรแลคตินเราสูงใช่ไหม ปกติอะค่าโปรแลคตินจะอยู่ที่ 70ถึง350 แต่ครั้งแรกที่เราไปตรวจอะมันจะอยู่ที่ 476แล้วก็ครั้งที่2ก็อยู่ที่593ทีนี้มันลดลงเรื่อยๆใช่ไหมแล้วก็ครั้งสุดท้ายเนี่ยอยู่ที่400กว่าๆแต่ปกติอยู่ที่350ใช่ไหมทีนี้หมอก็เลยบอกว่าให้จะต้องไปตรวจเลือดอีกหนึ่งอย่างเป็นเกี่ยวกับอีกตัวหนึ่งที่อาจจะ ส่งผลทำให้ฮอร์โมนโปรเลคตินตัวนี้สูงนะคะเราก็เลยต้องไป ตรวจเลือดอีกแล้วนะคะนั่นแหละก็รู้สึกว่าแบบก็ยังดีที่มันไม่ได้มีอะไรผิดปกติเกี่ยวกับต่อมใต้สมองส่วนนั้นขนาดปกติเหมือนคนทั่วไป แต่ก็รู้สึกว่าแม่งก็แบบว่า เหมือนมันไม่จบไม่สิ้นเนาะเหมือนต้องตรวจเลือดตลอดเวลา <sighs> แต่ก็ยังดีใจที่เขาตรวจละเอียดขนาดนี้อ่ะคิดว่าทุกคนที่ดู journey ของเรามาจนถึงตอนนี้ก็คอยลุ้นคอยให้กำลังใจว่าเมื่อไหร่เราจะเข้า process สักทีเนาะตัวเราเองก็ลุ้นเหมือนกันแล้วก็เหน็ดเหนื่อยกับการที่จะต้องรอผลต้องรอนัดต้องรอไปตรวจอะไรหลายๆอย่างซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นเดือนตุลาแล้วก็เริ่มจะเข้าหน้าหนาวแล้วอยากจะฝากบอกตัวเองในอนาคตแล้วก็คนที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะคนที่ติดตามตั้งแต่ EP 1 ตอนนี้ไม่รู้ EP เท่าไหร่แล้วเพราะว่าเราก็ อัดไปเรื่อยๆแล้วก็ยังไม่ได้คิดชื่อคลิปแล้วก็ไม่รู้ว่าจะจบตอนไหนแล้วก็ไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะคะก็อยากจะให้ทุกคนช่วยอธิษฐานเผื่อเราสองคนด้วยแล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ ก็ไม่ได้คุยกับทุกคนนานเลยนะ คราวที่แล้วล่าสุดไม่รู้ว่าได้ถ่ายหรือเปล่าเราได้ไปตรวจเลือด แล้วหมอก็ได้โทรมาบอกว่าค่าเลือดเราปกติแล้วซึ่ง มันปกติได้ยังไงเพราะว่ามันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยแล้วเราก็ยังไม่ได้รับยาแล้วก็แบบจากค่าเลือด800ลงมาอยู่101อ่ะมันเป็นไปได้ยังไงอะไรเงี้ยนั่นแหละหมอก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรเหมือนจะข่าวดีแต่ก็ข่าวดีนั่นแหละเพราะว่าเราก็ไม่ต้องกินยาเป็นการเดินทางที่ยาวไกลมากถ้าเกิดว่าเรานับจริงๆอ่ะเราพยายามมีลูกมาเกือบ2ปีนะถ้าเกิดว่าดูจริงๆมันก็ปีกว่าๆใช่ไหมแต่ก็เข้าสู่กระบวนการของการมีลูกอะไรเงี้ยโดย ให้แพทย์ในการช่วยดูเนี่ยก็ปีกว่าแล้วมันก็รู้สึกนานไหมก็สำหรับเราก็คือว่านานนะแต่ถ้าเทียบกับคนอื่นอ่ะ คนอื่นเขาอาจจะนานกว่าเราเราเป็นคนที่รู้ตัวเร็วด้วยแหละแล้วก็อยากมีลูกปกติคนที่แบบไป หาเด็กหลอดแก้วหรืออะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะอายุ30อัพกันแล้วใช่ไหมแบบลองมีธรรมชาติมาก่อน 5-6 ปีไม่ติดเข้าไปแพทย์แต่เราแบบไม่ติดแล้วปีหนึ่งเราไปแพทย์เลยอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็เป็นผลดีว่าแบบจริงๆอะไรทุกอย่างในโลกมันซื้อได้ยกเว้นเวลาก็อยากจะฝากเตือนใครหลายๆคนที่แบบพยายามมีลูกแล้วแบบยังไม่ติดหรือคนที่ดูวิดีโอนี้อยู่แล้วอยากจะหาคำตอบให้ตัวเองหรืออยากจะมาฟังเพื่อสร้างแรงบันดาลใจหรือกำลังรออยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยก็ถ้าเกิดว่าลองเองเราไม่ติดน่าจะไป พบแพทย์ดีกว่าอย่างเราอะเราคิดว่ายังเด็กอยู่เลยตอนที่เราจะมีลูกอะเราแค่แบบ27เองอะมันไม่ได้เกี่ยวกับอายุว่าแบบคุณยังเด็กอยู่ยังมีลูกเองได้มันไม่เกี่ยวถ้าเกิดว่าข้างในคุณผิดปกติอย่างเราเองก็แบบเป็น PCOS ตอนหลังมาได้กินยากินอะไร อ่ะร่างกายไม่ตอบสนองแล้วอ่ะเปลี่ยนคลินิกหมอก็ได้มาเช็คอีกทีอ้าวตกลงมีฮอร์โมนโปรแลคตินเพิ่มขึ้นมาด้วย มันก็กลายเป็นว่าไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่แต่ถ้าร่างกายคุณมันไม่สมบูรณ์อะยังไงมันก็มีเองไม่ได้อะไรเงี้ย มีข่าวดีอีกอย่างหนึ่งก็คือประจำเดือนเรามาเองซึ่งมันหายไปประมาณ3เดือนจากรอบที่แล้วใช่ไหมก็ดีขึ้นกว่าปกติเพราะว่ารอบล่าสุดที่หายไปนานสุดก็คือ8เดือน แล้วเหมือนกับว่ามันร่างกายมันเหมือนกลับมาเป็นปกติหรือเปล่าหรือไม่รู้เราไม่รู้ว่ามีอะไรเปลี่ยนมันอาจจะเป็นที่ว่าเราถอดใจไปแล้วว่าลืมปี2020ไปได้เลยยังไงก็ไม่ท้องอะไรเงี้ย ให้มารู้ในทีปี2021อันนี้อาจจะเป็นส่วนที่สำคัญที่แบบช่างมันเถอะอะไรเงี้ยไม่ติดก็ไม่ติดอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบร่างกายมันก็เลยรีแลกซ์ลงใช่ไหมนั่นแหละก็มารอดูกันว่า เราจะได้ไปล่าแสงเหนือเดือนกุมภาหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆแผนว่าเดี๋ยวเราจะ เริ่มทำหลังจากที่เรากลับมาจากคีรูน่าวะอะไรเงี้ยเพราะว่าไม่อยากจะท้องอ่อนๆแล้วก็ไปเล่นสกีเล่นอะไรเงี้ยคือแบบเหมือนแบบตอนนี้คือเรื่องท้องเราเอาพักไว้ก่อนเลยอะคือเอาสุขภาพจิตตัวเองสำคัญเลยเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ฟังใหม่นะคะ ไปแล้ว